さあ、今までにしでかした悪の行いを見て。私は現在、この冥界の法廷をミーノス様に代わって司る
สวัสดีครับพบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า
天衛星バルルネ。
cast เกม วันนี้เราก็อยู่กับ Saint Seiya Aweakening กับตัวละครระดับ S ที่มีชื่อว่าบัลร็อค รูเน่ ในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับบัลร็อค รูเน่จะเป็นเหมือนกับผู้พิพากษาที่จะคอยถือสมุดไว้เล่มหนึ่งคอยเปิดดูความดีความชั่วของคนที่ตายไปนะครับ แล้วก็พิพากษาให้ไปอยู่ในนรกขุมไหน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 ก็ว่ากันไป ตัวละครออกแบบได้ดีนะครับ ตัวเซอร์พีซก็ดูดีดูขลังดี เรามาดูความสามารถของบัลร็อค รูเน่กันดีกว่านะครับ ความสามารถของเขาค่อนข้างงง <laughs> ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยมาดูกันดีๆ อ่าโอเค ความสามารถที่หนึ่งนะครับ จะสร้าง damage นะครับ สูงสุดที่เลเวลห้าคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จะทำให้เผาไหม้นะครับทำให้ศัตรูติดเผาไหม้นะครับ แล้วก็หนึ่ง stack นะครับ สามารถสะสม stack เผาไหม้ได้ห้า stack นะครับ ซึ่งในเผาไหม้เนี่ยมันจะมีค่า M damage นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของศัตรูที่ที่ติดเผาไหม้นะครับ ต่อเนื่องสอง turn นะครับ ก็คือ เอ่อเมื่อโจมตีศัตรูไปแล้วเนี่ยศัตรูที่เคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ก็จะมีโอกาสติดเผาไหม้ไปด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าโจมตีแบบ ต่อเนื่องอะต่อเนื่องเรื่อยๆ อ่ะมาดูความสามารถที่สองนะครับ ความสามารถที่สอง Rebirth หรือว่ากำเนิดใหม่นะครับ ก็คือเรามันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายศัตรูนะครับ ก็คือสามารถที่จะล้าง buff นะครับของศัตรูได้ เมื่อศัตรูใช้ buff ไปที่ตัวละครของฝ่ายตัวเองเนี่ยก็จะสามารถล้าง buff ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถล้าง debuff ให้กับฝ่ายเราได้นะครับ ล้างได้ทั้งง่วงหลับลึก น้ำแข็งนะครับ ติดพิษอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นความสามารถในการ <laughs> ล้างล้างล้าง stun อะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นี่ไงเนี่ยเนี่ยมีเนี่ย stun พันธนาการฝันร้ายแช่แข็ง แช่แช่แข็งมืดของเฮียวกะหลับไหลได้หมดนะครับ ถ้าเจอตัวนี้ฮิปนอตก็ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับคำสาปคำเสิร์ฟได้นะครับ แต่ จะยกเว้นเฉพาะ ของคานอนนะครับ ก็คือ เอ่อ Golden Triangle นะครับ แล้วก็ไอ้ รัดของชุนเนี่ยยัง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 ได้อยู่ นะครับไอ้ไอโซ่ของชุนเนี่ยยังได้อยู่ นะครับ ซึ่งถือว่าความสามารถตัวนี้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสามารถที่สามนะครับ ก็คือการแปลงร่าง พอเราแปลงร่างปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้เกิดเวลาโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยนะครับ ที่เลเวลห้าก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกหนึ่ง stack เผาไหม้ นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจาก skill ที่สองในการ วาง buff แล้วก็แก้แก้ debuff ของเราเนี่ยให้กลายเป็น skill โจมตี นะครับ ส่วน skill สุดท้ายเป็น passive ก็คือตัวของบัลร็อคเนี่ยจะไม่ติด สถานะใดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการหลับลึก การแช่แข็งการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยกเว้นพันธนาการของชุนนะครับ แล้วก็ คานอนนะครับ สองอย่าง นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ ก็เรียกง่ายๆ คือบัลร็อคเนี่ยเป็นตัวล้าง buff อ่ะ เออ <laughs> ล้าง debuff อ่ะ ประมาณนั้นอ่าโอเคนะครับ เราไปดูการเล่นกันเลยดีกว่า ฝั่งนู้นไม่มีตัวให้ติด buff ไม่มีตัวสร้าง debuff เลย อ่ะ ไม่เป็นไร นะครับ เรามี จูนนะครับ มีเจมินี่คานอน มี พ่องูของเรานะครับ แล้วก็ นะครับ
逃がさないよ。
มีรูเน่ แล้วก็มี ธนาทอส
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
ใจร้อนไปไหน
心ゆくまで相手をしてやる。さあ受けろ。
อืม
無駄なこと、無駄なこと。 Guilty か not guilty か。
อืม สร้างเผาไหม้อีเนี่ย
何度言えばわかるのか。
อ่า
僕のコスモ
愛を知りなさい。
燃え上がれ。
อืม
静まりなさい。愛を知りなさい。
愛する人たちのために登れ竜よ。
แหมชอบเล่นของกันจริง
タルタロズ・フォビア。
อืม
とどめを刺してくれるぞ。
逃がさないよ。鶴成長。
笑止な。
くらえ。受けてみろ。
息の根を止めてくれるぞ。笑止な。
究極カムイ。いや、無駄なこと。
くらえ。
เอา
リインカネーション。
ไฟนรกไปกินก่อน
チェーン
させませんよ。
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
せんよ。
くらえ。タルタロズ・フォビア。バカ。くらえ。うせよ。
暗い無知貫通。
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
桜。
テレキネシス。
落ちろ。これで勝利は完璧なものとなった。
維新降臨。
Guilty か not guilty か。君の罪の重さはこのバルロンの鞭が決める。インカネーション。
ช้าแท้
行け。小桜。くらえ。
อืม อือหือ
させませんよ。
タルタロズフォビア。神と人間の差を思い切れ。
อื้อหือ
くらえ。
อื้อหือเมามัน
跡形もなく消し飛べ。
มา
息の根を止めてくれるぞ。
小桜。
心ゆくまで相手をしてやる。息の根を止めてくれるぞ。
なんだと。笑止だ。と。
バカバカ。
อืม
愛を知りなさい。コスモよ。させませんよ。えい。
なんだと。テリブル・プロビデンス。
何？死ね！
なんだと。そんな。
落ちろ！
戦いに興味はないというのに。
คืนชีพ
維新降臨。
นะ <laughs> โอ้ย
さあ、お帰り。
ขอเปลี่ยนตัวหน่อย
いちいち死んだ奴らに恨みを受ける筋合いはない。
我がエクスカリバーの前に散れ！
อ่านี่คือทีมที่เราใช้นะครับ จูน คานอน เอ่อ โอฟิซิอุส นะครับ แล้วก็ลูนี่ อาเทนา แล้วก็ชูล่า
意志の心。魂の器。
鶴成長。テレキネシス。
これで勝利は完璧なものとなった。
もう時間がない。
จะก๊อปปี้ใครจ๊ะ โอ้ คานอน
まさか無駄なこと。
ขอช็อตไปก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟ
無駄なこと。
ท่านอาจารย์โกรธใคร ท่านอาจารย์โกรธใครมา
コスモよ。
さあ落ちろ。
これが愛です。させませんよ。
そら死ね。なんだと。
ช็อต ช็อต ช็อตไหม <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว
鶴成長。覚悟を決めな。念動力。
お前たちは先へ行け。
เราต้องรู้แผนศัตรู
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
もう時間がない。
โอ้ อึดแท้แฮะ
息の根を止めてくれるぞ。
なんだと。そんな。消滅せよ。
ギルティか、ノットギルティか。
愛を知りなさい。
はい。
そら死ね。エクスカリバー結節。インナーゴッド。まさか。
鶴成長。覚悟を決めな。もう時間がない。
息の根を止めてくれるぞ。
さあ受けろ。
無駄なこと。もう時間がない。
ファイヤーウィップ、行くぞ。
愛を知りなさい。
リインカネーション。
コスモよ。
行くぞ。
もう時間がない。
行け。その戦いに興味がないというのに。なんだと。
行くよ。覚悟を決めな。
心ゆくまで相手をしてやる。
もう時間がない。
息の根を止めてくれるぞ。
なんだと。うせよ。
ไม่ได้ละ ต้องใช้ช็อต
笑止だ。
โกรธใครกัน
リインカネーション。
愛を知りなさい。させませんよ。コスモよ。
行くぞ。
もう時間がない。
อืม <laughs>
とっとと諦めるんだね。鶴、成長、無知貫通。
問答無用。見よ、ゴールドセイントの真の力を。さあ受けろ。
เหลือรอดไหมเนี่ย อีแน่ โอ้ย <laughs> อ๋อ ดีนะมันไม่เป็น ไอ้คานอนตัวจริงอะ นี่พลังมันยังอ่อนมากเลยนะ
戦いに興味はないというのに。
行くぞ。
愛を知りなさい。
もう時間がない。
อืม
静まりなさい。
เจอแส้ฟาดเข้าไป
コスモよ。
อืม
とっとと諦めるんだね。鶴成長。
お前たちは先へ行け。
ลาก่อนตัวปลอม ฝีมือดีมาก
心ゆくまで相手をして。
อืม
くたばったか。
<sighs>
この勝
不本意ではあるけれど、
อ่ะก็ประมาณนี้
俺の。
ここは私がお相手しましょう。
นะครับสำหรับบัลล็อครูเน่นะ หลักๆก็คือเอาไว้แก้ debuff ต่างๆนะครับ แล้วก็เอาไว้บล็อก buff ต่างๆของศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นตัวละครที่ดีมากทีเดียวอีกตัวหนึ่งเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับการรีวิวบัลร็อค รูเน่ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปละ